สวัสดี พ่อแม่พี่น้องนะฮะ วันนี้วันที่ห้าธันวาคมสองห้าหกหก นะฮะเราเปิดตลาดนัดนะครับอยู่ริมถนนใหญ่เลยสามสี่ศูนย์ นี่นะครับ เรามีร้านค้านะฮะ เยอะแยะเลยครับนี่ฮะร้านค้ามากมายเลย นะครับนี่ครับ อ่าทะเลดองนะครับ นะฮะ อุปกรณ์นะ ซ่อมมือถืออะไรต่างๆนะครับนี่ฮะ นี่นะครับ ร้านแซบนะฮะแซบ เก้าร้านนะฮะ นี่ ซูชินะฮะซูชิดี้เบิร์ดไฟ นะครับ นะนี่ผลไม้นะฮะ ไม่แพงส้มโอ นะฮะต่างๆนะฮะ น้องแต้วนะฮะ นะฮะข้าวทอดกรอบ แตงโมนะฮะ ซาลาเปาทอด นะฮะ นี่ครับ ข้าวโพดอบเนยนะฮะ นะฮะ นี่สถานีดีต่อใจนะครับนี่ นะฮะ นี่ฮะ โอ้เค้กน่ากินทั้งนั้นเลยนะฮะอร่อยอร่อยเค้กนมสดราคาไม่แพงนะครับนะ นี่ครับ อ่านี่ มะพร้าว อ่ามะพร้าวนะฮะ ไม่แพงเลย นี่ร้านโกเด้งโกเด้ง นะโฮเด้งนะลูกชิ้น นะอร่อยอร่อย นะครับ อ่านี่ลูกชิ้นสดนะครับ นะชิ้นปั่นสดนะครับ นี่น่าทานเลยฮะ นะสดสดเลย ยอดเยี่ยมเลยร้านนี้นะฮะ อ่า กะเพราหมูกรอบนะฮะข้าวกล่องข้าวกล่อง นะไม่แพงยี่สิบบาทนะ อ่ายี่สิบบาทบายบาย <laughs> ไม่แพงนะฮะ อ่าโรตีโรตีอ่าโรตีอร่อยอร่อยนะครับ เนี่ยโดนัท โดนัทโบราณนะครับเนี่ย มีเฉาก๊วยนะ น้ำอัดลมปั่นนะมีหมดนะครับ มีครับ นะหมูสดหมูสด เนี่ยหมูหมูสดนะฮะ สบายเลยหมูสดนะ นะไม่แพงนะครับ อ่ายำกบนะฮะ เห็นไหมเรามีร้านค้ามากมายเลยนะครับ